ก่อนปีใหม่นี้นะคะครูจะพาเพื่อนๆมายังวัดมิ่งเมืองน่านค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองประจำจังหวัดน่าน ลักษณะเด่นก็จะเป็นปูนปั้นที่ผนังด้านนอกของพระอุโบสถ มีความสวยงามวิจิตรบรรจงมาก ซึ่งเป็นฝีมือของตระกูลช่างเชียงแสนค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปกราบนมัสการขอพร พระที่วัดพระธาตุแช่แห้ง อีกวัดหนึ่งนะคะ
ตอนนี้นะคะคุณครูก็พาเพื่อนๆมากราบสักการะ เสาหลักเมืองน่านนะคะ ซึ่ง อยู่บริเวณวัด เวียงชัยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะค่ะก็คือบริเวณแห่งนี้ทุกคนนะคะถ้าใครได้มีโอกาสมาจังหวัดน่าน ควรจะต้องมากราบสักการะ เสาหลักเมืองของเมืองน่านนะคะค่ะก็คือบริเวณแห่งนี้นะคะด้านหน้าเพื่อนๆเข้าไปก็จะเจอเสาหลักเมืองก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็เข้าไปกราบสักการะขอพรพระด้านหลังของศาลาหลักเมืองนะคะค่ะตอนนี้ก็มาร่วมกราบสักการะด้วยกันนะคะ
เสาพระหลักเมืองน่าน สมัยโบราณจะเรียกกันว่าเสามิ่งเมือง หรือเสามิ่งค่ะ ค่ะ จุดต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปร่วมกราบสักการะขอพรพระที่วัดพระธาตุแช่แห้ง เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งคณะของพวกเรามีโปรแกรมที่จะเข้าไป แต่ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะคะ
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมกราบสักการะขอพรพระที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ อยู่ในอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาร่วมกราบสักการะขอพรกับคุณครูได้เลยนะคะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่คุณครูและคณะได้พาเพื่อนๆมาร่วมกราบนมัสการขอพรพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธปฏิมากร ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆได้มาร่วมกราบสักการะขอพรพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พระธาตุแช่แห้งค่ะ
ค่ะคุณครูก็จะขอพาเพื่อนๆมาร่วมเดินเวียนรอบพระธาตุแช่แห้งด้วยกันนะคะ ตอนนี้ไม่สะดวกที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะภายใน เนื่องจากทางวัดกำลังบูรณะ วัดอยู่นะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดพอเป็นสังเขปนะคะ บริเวณนี้คือพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระธาตุประจำผู้เกิดปีมะเมียค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมกราบสักการะขอพรพระที่วัดมิ่งเมืองและวัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านค่ะ เพื่อนๆคะช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้พบกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ